มันต้องแบบนี้ล่ะลูกเราถึงจะมีแต่ได้กับได้
จริงจ้ะแม่กำไรเน้นๆ
อะไรกัน ขายได้ตั้งเยอะแต่ได้กำไรนิดเดียว
จริงแม่ยอดขายกับต้นทุนนี่แทบไม่ต่างกันเลยกำไรก็ได้ไม่กี่บาทนี่จะพอจ่ายค่าที่เดือนนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
<sighs> เงินไม่พอใช้แบบนี้เมื่อไหร่เราจะรวยกับเขาบ้างแม่ละท้อใจจริงๆเลยเนื้อทอง
หนูท้อกว่าแม่อีก
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะลูก
ก็คงต้องหาวิธีลดต้นทุนนะแม่ถึงจะได้กำไรมากขึ้น
จะลดต้นทุนยังไงล่ะลูกค่าวัตถุดิบแพงซะขนาดนั้น
ถ้าวัตถุดิบมันแพงเราก็หาอะไรที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนมาทำสิแม่
แล้วหนูจะใช้อะไรล่ะลูก
เอาเร็วๆแม่รีบทำให้เสร็จจะได้เอาไปวางขาย
ได้ พร้อมแล้วลูกรีบเก็บอุปกรณ์เดี๋ยวโป๊ะ
จ้าแม่
ขนมจีนแกงเขียวหวานปลากายจ้า เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะจ้า ขนมจีนแกงเขียวหวานปลากายจ้า
วันนี้ให้ปลากายเยอะเป็นพิเศษเลยนะจ๊ะ
สวัสดีครับแม่ค้า เสียงเรียกลูกค้าดังเหมือนเดิมเลยนะครับ
ถ้าเรียกไม่ดังลูกค้าก็ไม่ได้ยินสิคะ
วันนี้จะสั่งกี่จานดีจ้าพ่อหนุ่ม
เอาเหมือนเดิมครับ
ได้เลยค่ะคุณลูกค้า เชิญนั่งรอก่อนได้เลยนะคะ
ครับ
รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวให้ลูกสาวไปเสิร์ฟให้ อ่ะเนื้อทองเอาไปเสิร์ฟลูก
จ้ะแม่ นี่ค่ะขนมจีนแกงเขียวหวานปลากายทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณครับ โห น่ากินมากเลยครับวันนี้
จ้าไม่พอเบิ้ลได้นะ
ครับ ขอโทษนะครับ ทำไมแกงเขียวหวานรสชาติมาแปลกๆล่ะครับ เปลี่ยนสูตรใหม่เหรอ
เออ ไม่ได้เปลี่ยนค่ะ ใช้สูตรเดิม
สวัสดีจ้ะป้าจุ๋ม ไงเนื้อทอง
สวัสดีลูก
ลมอะไรหอมมาจ้าลูกหมู
ก็ลมความหิวยังไงล่ะ แหมแหมแหมเนื้อทอง ขายดิบขายดีเชียวนะ มีลูกค้าประจำด้วย ไม่รู้ว่าติดรสชาติแกงเขียวหวาน หรือว่าติดแกกันแน่ เห็นมาทุกวันเลยนะ
จะว่าเหรอลูกหมู เขาก็ต้องติดรสชาติแกงเขียวหวานฉันสิ
จ้าจ้าฉันก็แค่แซวเล่นแค่นั้นเอง ฉันเอาขนมจีนแกงเขียวหวานชุดหนึ่งกลับบ้านนะ
ได้จ้าเดี๋ยวป้าทำให้นะลูกหมู
เธอไปนั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวฉันช่วยแม่ก่อน
จ้า
ได้แล้วจ้ะลูกหมู50 บาทเหมือนเดิมจ้ะ
หูย ราคาเดิมแต่เหมือนจะได้เยอะกว่าเดิมนะคะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว ร้านฉันผู้บริโภคยืนหนึ่ง
นี่จ้ะพอดีเลย
ขอบใจจ้าไว้มาอุดหนุนอีกนะจ้า
ค่ะป้า ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หิวหิวหิว อืม อืม ทำไม รสชาติมันปลาแรมปลาแรมแปลกๆอ่ะ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เนื้อปลากายนี่ มันคือลังกระดาษ หืม เนื้อทองป้าจุ๋ม กล้าทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ หมักง่าย เอาเปรียบผู้บริโภคที่สุด
แม่ ถ้าเราทำแบบนี้ทุกวัน มีแต่รวยกับรวย ขนาดเมื่อวานขายวันเดียว ยังได้กำไรตั้งเยอะ
จริงไม่ต้องลงทุนซื้อวัตถุดิบราคาแพง แค่ลังกระดาษก็พลิกฐานะเราได้เหลือเชื่อจริงๆลูก
อีกไม่นาน เราสองคนเตรียมตัวเป็นคนรวยได้เลยค่ะแม่
แม่ค้าครับ
ลูกค้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
ก็เมื่อวานที่ผมไปกินขนมจีนแกงเขียวหวานร้านป้าไป พอผมกลับบ้าน ผมก็อาเจียนแถมท้องเสีย ต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วตอนนี้ก็ยังปวดท้องอยู่เลยครับ
แล้วยังไงคะ ปวดท้องก็ไปหาหมออีกรอบสิ จะมาร้านฉันทำไม
นั่นสิ เรารักษาคุณไม่ได้หรอกนะ
เปล่าครับ ที่ผมมาผมแค่สงสัย ว่าที่ผมเป็นแบบนี้ อาจเป็นเพราะขนมจีนร้านคุณ
อ้าวจะมากล่าวหากันแบบนี้ได้ยังไงร้านฉันเสียหายนะ กินอย่างอื่นไปหรือเปล่าถึงทำให้ท้องเสีย
นั่นสิ มาโทษกันแถมยังไม่มีหลักฐานแบบนี้ ฉันฟ้องหมิ่นประมาทได้นะคุณ
แต่เมื่อวานผมก็กินไปแค่ขนมจีนร้านคุณอย่างเดียวนะครับ
โกหก อย่าคิดว่าฉันจะหลงเชื่อนะ หืม มาเรียกร้องค่าเสียหายเหรอ มิจฉาชีพชัดๆ
อ้าวคุณ พูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ ผมเป็นลูกค้าร้านคุณนะครับ
ถ้าเป็นลูกค้าและปากชอบใส่ร้ายแบบนี้ฉันไม่นับว่าเป็นลูกค้าร้านฉันหรอกไปเลยนะไปหากินที่อื่น
ถ้าคุณยังไม่ไป เดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจมาจับคุณ ข้อหาใส่ร้าย ทำให้ร้านฉันต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเลยคอยดู
ก็เรียกตำรวจมาเลยสิ จะได้รู้ ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนผิด ดูสิคะ ว่าคุณกินอะไรเข้าไปกันแน่
แม่ ถ้าเราทำแบบนี้ทุกวัน มีแต่รวยกับรวย ขนาดเมื่อวานขายวันเดียว ยังได้กำไรตั้งเยอะ
จริงไม่ต้องลงทุนซื้อวัตถุดิบราคาแพงแค่ลังกระดาษก็พลิกฐานะเราได้เหลือเชื่อจริงๆลูก
อีกไม่นาน เราสองคนเตรียมตัวเป็นคนรวยได้เลยค่ะแม่
เป็นแบบที่คิดไว้ไม่มีผิด ไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำบ้างหรือไงฮะ
ลูกหมู นี่แกแบล็กเมย์ฉันเหรอ ฉันเพื่อนแกนะ
แกมันร้ายจริงๆเลยยายลูกหมู
ทบทวนดูดีๆนะคะ ใครกันแน่ที่ร้าย
นี่ฉันกินกระดาษเข้าไปเหรอเนี่ย แม่ค้า ทำไมถึงทำกันแบบนี้
พวกฉันแค่ลดต้นทุน พวกฉันผิดตรงไหน
ใช่ แล้วพวกฉันก็ไม่ได้บังคับให้นายมาซื้อกินนี่
ยังจะมาเถียงข้างๆขู่ๆผมจะเอาผิดพวกคุณให้ถึงที่สุดเลย เป็นแม่ค้าแทนที่จะนึกถึงใจลูกค้า แต่นี่เอาเปรียบเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ แย่
คุณคะ เดี๋ยวคุณเอาคลิปนี้ไปแจ้งตำรวจก็ได้นะคะ คุณต้องได้รับความเป็นธรรม
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็เป็นเหยื่อคนพวกนี้เหมือนกับคุณ
ลูกหมู คุณคะ ฉันขอโทษ พวกเราผิดไปแล้ว
ใช่ขอโทษจริงๆ ฉันจะไม่ทำอะไรแย่ๆแบบนี้อีกแล้ว อย่าแจ้งตำรวจเลยนะ
ไม่ครับ ผมจะแจ้ง พวกคุณจะได้ไม่กล้าไปทำกับคนอื่นอีก
ป้าจุ๋มเนื้อทอง เป็นแม่ค้า เราต้องมีจรรยาบรรณในอาชีพค้าขาย ไม่ใช่เอาเปรียบลูกค้า หรือคิดแต่จะเอาประโยชน์ส่วนตนมากกว่าผู้บริโภคนะ
อืม ฉันเข้าใจแล้วลูกหมู
ป้าก็สำนึกผิดแล้วจริงๆ เหนือทอง เราคงต้องรับกรรมในสิ่งที่เราทำแล้วจริงๆนะลูก
ค่ะแม่ ไม่น่าลองผิดอะไรตื้นๆเลย
ที่ผมนัดคุณหยกกับคุณลูกหมูมาในวันนี้ เพราะผมจะให้พวกคุณทั้งสองคน ไปเลือกชุดเจ้าสาวที่ร้าน LKT Pre-Wedding ถ้าใครเลือกชุดเจ้าสาวที่ถูกใจและสวยที่สุด ผมก็จะเลือกคนคนนั้นมาเป็นเจ้าสาวครับ
ได้เลยค่ะคุณปีเตอร์
ค่ะ
คุณชัด ฉันฝากไปส่งคุณหยกกับคุณลูกหมูที่ร้านหน่อยนะ แล้วก็ใช้บัตรเครดิตใบที่รูดไม่จำกัดวงเงินให้เต็มที่ได้เลย ฉันอยากให้สาวๆของฉัน สวยที่สุด
ครับ คุณปีเตอร์
ขอบใจมาก ตามสบายกันเลยนะครับสาวๆ เรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมจัดการให้ทั้งหมดเองครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณปีเตอร์ หยกจะเหมาชุดสวยๆทั้งร้านเพื่อคุณปีเตอร์คนเดียวเลยค่ะ
ถ้าพวกคุณพร้อมแล้ว เชิญขึ้นรถด้านนี้ได้เลยนะครับ
ฉันก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า LKTP Wedding ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าพวกคุณทั้งสองคนจะมาเลือกชุดเจ้าสาวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ดูสารรูปตัวเองเลย เป็นแค่สาวบ้านนอก แต่กล้าเสนอหน้ามาดูตัว ไหน คอลเลกชันใหม่ชุดเจ้าสาว เอามาให้ฉันดูหน่อยสิ ฉันจะเลือก
ค่ะค่ะ นี่ค่ะคอลเลกชันใหม่ของทางร้าน เชิญเลือกดูได้เลยนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ้า ยืนทื่ออะไรอยู่ล่ะ แนะนำสิ เป็นแค่ลูกจ้าง มีหน้าที่ขาย ก็ขายให้มันเต็มที่หน่อย
ขอโทษค่ะคุณลูกค้า ถ้าสนใจชุดไหนสอบถามได้เลยนะคะ
ขอโทษนะคะ ขอดูตัวนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิคะ เอาไปลองหลายๆตัวเลยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ตัวนี้เพิ่งตัดเสร็จวันนี้เลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะ แต่หนูขอลองแค่ตัวเดียวก็พอค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
นี่ป้า ฉันอยากลองชุดนี้ ชุดนี้ อ๋อ แล้วก็ชุดใหม่นั้นด้วย
แต่ว่าชุดนี้คุณคนนี้เขาเลือกไว้แล้วนะคะ
ฉันจะเอา แต่ถ้าป้ามีปัญหามากนะ ฉันจะบอกคุณปีเตอร์ ให้ไล่ป้าออก
เออ ถ้าอย่างนั้น หนูขอลองชุดนี้แทนก็ได้ค่ะ สรุปของหนูเป็นชุดนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ชุดนี้เหมาะกับคุณมากเลยนะคะ เป็นชุดที่มี detail เยอะที่สุดในร้าน คุณนี่ตาถึงจริงๆเลยนะคะ
จัดการชุดของฉันก่อน ยายบ้านนอกนี่มันรอได้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ของหนูรอทีหลังก็ได้
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันจะเอาชุดนี้
ได้ไงคะคุณ ชุดนี้ฉันเลือกแล้วนะคะ แล้วฉันก็ลองแล้วด้วย
แล้วยังไง เลือกได้ ก็ยกเลิกได้ ฉันจะเอา
คุณลูกค้าคะ คืนชุดให้คุณคนนี้เถอะค่ะ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ
ไม่ จ้างให้ฉันก็ไม่คืน ป้านี้หลายรอบแล้วนะ คอยดู ฉันจะคอมเพลนร้านว่าบริการไม่ดีสองมาตรฐานกับลูกค้า ป้าก็คิดดูเอาเองก็แล้วกัน ว่าถ้าฉันคอมเพลนขึ้นมา อะไรจะเกิดขึ้นกับป้า
เอาละค่ะ ถ้าคุณอยากได้ชุดนี้มาก คุณก็เอาไป ฉันไม่เอาแล้วก็ได้
ดี ยังไงฉันก็ต้องได้อยู่แล้ว
งั้นของหนูเอาชุดไหนก็ได้ค่ะ ที่ราคาย่อมเยาไม่แพงมาก
โอเคค่ะคุณลูกค้า
เฮ้ย แบบนี้คะแนนฉันก็นำลิ่วเลยสิเนี่ย ถ้าเทียบกับชุดรสนิยมต่ำที่เธอเลือกแล้ว คุณปีเตอร์เขาคงไม่เลือกเธอมาเป็นภรรยาหรอก
เชิญครับคุณปีเตอร์
ขอบใจมาก
คุณปีเตอร์ วันนี้คุณปีเตอร์หล่อมากเลยค่ะ เป็นเจ้าบ่าวที่ perfect ที่สุดในชีวิตหยกเลยค่ะ
ขอบคุณครับ คุณหยก
ค่ะ เป็นไงคะ ชุดเจ้าสาวของหยก สวยไหมคะ หยกตั้งใจเลือกมาเพื่อให้ถูกใจคุณปีเตอร์โดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่เหมือนคนบางคน เลือกอะไรมาก็ไม่รู้ เลือกอะไรมาก็ไม่รู้ สรุปคุณปีเตอร์เลือกชุดไหนคะ เลือกหยกใช่ไหมล่ะคะ
คนที่ผมจะเลือก ก็คือ คุณลูกหมูครับ
อะไรนะคะ ทำไมคุณปีเตอร์ถึงเลือกมัน ทั้งที่หยกก็ดูดีกว่า สวยกว่ามันตั้งเยอะ
ก็เพราะฉันอยากให้ลูกชายฉัน เลือกเจ้าสาวที่มีความซื่อสัตย์ที่สุดยังไงล่ะ ฮัลโหลตาปีเตอร์ ผู้หญิงที่ชื่อหยกไม่ผ่านนะ ส่วนอีกคนที่ชื่อลูกหมู เหมาะสมที่จะเป็นคู่ชีวิตของแก
นี่ คุณกับคุณแม่คุณวางแผนกันเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะผมอยากได้เจ้าสาวที่เหมาะสมที่สุดมาเป็นคู่ชีวิต
คราวนี้หนูก็เลือกไม่ยากแล้วใช่ไหมลูก ระหว่างผู้หญิงที่ซื่อสัตย์ กับผู้หญิงที่โลภมาก
ครับคุณแม่ ตอนนี้ผมเลือกได้แล้วครับ คุณลูกหมู แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะ
ไม่จริงนะคะ คุณปีเตอร์ต้องเลือกหยกสิคะ หยกไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลยนะคะ หยกเห็นสร้อยเพชรมันหล่นพื้น หยกคิดว่ามันไม่มีเจ้าของ หยกก็เลยเอามาใส่นะคะ แต่งงานกับหยกเถอะนะคะ นะคะคุณปีเตอร์
ไม่ครับ คุณหยกคุณกลับไปเถอะ ก่อนที่อะไรมันจะแย่ไปกว่านี้
หนูหยก ฉันจะบอกอะไรให้นะ ความโลภและความไม่ซื่อสัตย์ไม่เคยทำให้ชีวิตใครได้ดี รีบเอาของมาคืน แล้วออกไปจากที่นี่ได้แล้ว ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจ
อย่าแจ้งนะคะ อย่าแจ้งหยกคืนแล้วค่ะ นี่ค่ะ เกือบโดนตำรวจจับแล้วไหมล่ะเรา
แต่ปีเตอร์รีบแต่งแล้วรีบมีหลานให้แม่ล่ะแม่อยากอุ้มหลานไม่ไหวแล้ว
ผมไม่ติดหรอกครับ คงต้องถามฝ่ายเจ้าสาวแล้วล่ะครับ คุณแม่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก